หลังจากขึ้นโตสับปะรดเรียบร้อยแบบนี้แล้วเรามาเฮ็ดจุกน่ารักๆแบบนี้กันเลยเด้อจ้า มาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะก็สิมีกรรไกรตรง มีริบบิ้นสีเขียวอ่อน มีเทปกาวสองหน้า ริบบิ้นสีเขียวเข้ม มีหลอด และก็มีกาว ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นสีเขียวเข้ม9เส้น สีเขียวอ่อน3เส้น ตัดให้เป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ให้ปลายแหลมๆเด้อจ้า ตัดไปจนครบ9เส้น ให้ปลายแหลมเฉียงขึ้นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่ากล้องบ่ค่อยโฟกัสเด้อจ้า เดี๋ยวสิขออนุญาตย้ายสับปะรดลงมาข้างล่างเด้อจ้าเพื่อนๆ กล้องมันจะไปโฟกัสอยู่ที่วัตถุที่เด่นกว่าค่ะ สีเขียวอ่อนนี่ก็ตัด3เส้นจ้า ตัดปลายแหลมๆเหมือนกันกับสีเขียวเข้มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจากตัดได้ทั้งหมดทั้งครบแล้ว ต่อไปเรามาใส่เทปกาวสองหน้า แปะที่หลอดกันเด้อจ้า โดยใส่ริบบิ้นสีเขียวอ่อนแปะ3เส้นแรกค่ะ นี่ค่ะ หมุนเทปกาวสองหน้าไปเลยจ้า แล้วก็ลอกออก เอาริบบิ้นสีเขียวอ่อนมาแปะ เนื่องจากว่ากล้องบ่โฟกัสเด้อจ้า เดี๋ยวสิขออนุญาตเปลี่ยนฉากเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจับโฟกัสบ่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดจั่งใดก็บ่โฟกัส เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนฉากหลังกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแปะ3ใบเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาใส่สีเขียวเข้มเด้อจ้า เราจะแปะเทปกาวสองหน้าเข้าไปอีกค่ะ อีกรอบหนึ่ง เทปกาวสองหน้าเราก็แบ่งเอาก็ได้เด้อจ้า บ่ต้องใส่เต็มแผ่น เพราะว่ามันจะใหญ่โพดค่ะ แปะซับวางกันกับ3กลีบแรกค่ะ ต่อไปเทปกาวสองหน้าอีกค่ะ แปะเข้าไปเลยค่ะ อีก3ใบนี่ก็แปะซับวางกันกับ3ใบเมื่อกี้ค่ะ เราจะซับวางกันไปเรื่อยๆ ถ้าริบบิ้นของเพื่อนๆนี่โค้งก็จะดีเด้อค่ะ มันก็จะเป็นบานๆออก แต่ถ้าบ่โค้งก็บ่เป็นหยังจ้า เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบทีหลังเอา รอบสุดท้ายแล้วจ้า แปะเทปกาวสองหน้าเข้าไป แล้วก็แปะใบ3ใบให้มันซับวางกันกับรอบเมื่อกี้ค่ะ นี่จ้า ซับวางกันไปเรื่อยๆ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า สิหมุนให้เบิ่งชัดๆเด้อค่ะ จากนั้นให้ใช้เทปใสมาพันอีกรอบหนึ่งโดยการหมุนให้รอบกลีบค่ะ เพื่อเป็นการกระชับแล้วก็บ่ให้ดอกมันหลุดเด้อจ้า กลีบใบมันหลุดค่ะ นี่ค่ะ ก็สิได้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็หากรรไกรมาตัดจ้า บ่ต้องตัดยาวคักเด้อจ้า ตัดพอดีนี่ล่ะจ้า ถ้ายาวเดี๋ยวมันจะเสียบบ่ลงค่ะ แล้วก็มาตัดแต่ง มาตกแต่งโดยการใช้กรรไกรกรีดให้ปลายมันบานออกจักหน่อยจ้า เพื่อนๆจะเลือกกรีดใบใดก็เลือกได้ตามที่เราเหมาะสมเลยจ้า เราคิดว่าอันใดมันควรที่จะบานออกส่ำใด ก็กรีดไปเลยค่ะ จากนั้นให้เอาสับปะรดที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ ฝั่งทางด้านที่เป็นรูตันเด้อจ้า มันจะมีรูตันกับช่องที่เราจะใส่เหรียญค่ะ เอาฝั่งรูตันขึ้นข้างบน แล้วก็ยัดจุกลงไปเลยค่ะ ใส่จุกลงไปเสร็จแล้วเราก็จัดระเบียบให้มันบ่เอียงค่ะ คิดว่าได้พอดีแล้ว เราก็ทากาวเลยค่ะเพื่อนๆ กาวที่ใช้มื้อนี้เราจะเป็นกาวสำหรับงานฝีมือเด้อค่ะ มีความติดแน่นดีค่ะ บ่หลุดง่ายจ้า กาวงานฝีมือเราก็หยอดลงไปเลยจ้า นะคะ แล้วก็จัดระเบียบให้มันพอดี อย่าให้มันเอียงเด้อค่ะ ก็สิได้สับปะรดน่ารักน่ารักแบบนี้ละจ้า ตุ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ที่จะเฮ็ดเหรียญโปรยทานเด้อค่ะ มาสู้ไปนำกันเด้อค่ะ ลองสักตั้งเบิ่ง คนอื่นเฮ็ดได้ เราก็ต้องเฮ็ดได้คือกันล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่ สามารถเฮ็ดเป็นสต็อกโตเปล่าใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ ซามเราว่างเราก็มาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ซามบ่ทันได้ฮอดเวลาบุญกฐิน บุญบวช งานบวช งานกฐิน งานผ้าป่า เราก็สามารถเฮ็ดเอาไปร่วมนำเพิ่นได้จ้า